ใช้มาแล้ว สาม วันเป็นไงมาดูกัน Helio Strap หนึ่ง Killing Feature ของเขาคือ BioCharge นะครับ คือการที่เรารู้แบตเตอรี่ร่างกายของเรา คล้ายๆกับแบตเตอรี่โทรศัพท์หรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์นั่นแหละ อย่างวันแรกที่ผมใช้นะครับ หลังจากตื่นนอนผมมีแบตเตอรี่ร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอาจริงก็ไม่ได้เยอะนะ ทีนี้วันนี้ผมเป็นวันที่ออกกำลังกายหนักมากครับ มีทั้ง weight training มีทั้งปั่นจักรยาน สามสิบ กว่ากิโล มันทำให้พลังร่างกายผมลงไปเยอะเลย แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าเกิดเรานอนพักเพียงพอ ร่างกายของเราก็จะกลับมา อย่างคืนนี้นะครับ นอนไปได้คะแนนมา หกสิบสอง ก็คือ BioCharge เรากลับมาครับ วันนี้ผมใช้ร่างกายแบบน้อยมากๆนะครับ เพราะถือว่าเป็นวันพักมีแค่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเท่านั้นเอง ตอนก่อนนอนเลยมีพลังงานร่างกายอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ตื่นเช้ามาอีกวันถือว่าเป็นวันที่ดีมี BioCharge ถึง แปดสิบสอง เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่ค่อนข้างจะเต็มนะครับ วันนี้ผมเลยออกกำลังกายแบบเบาๆนะ เดินลู่วิ่งประมาณ สาม กิโลครับ และช่วงเย็นปั่นจักรยานอีกประมาณ สิบ กิโลแบบเบาๆโซน หนึ่ง โซน สอง ตอนนี้เวลาทุ่มกว่าๆแล้ว มีแบตเตอรี่ร่างกายเหลือตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่า BioCharge มันช่วยให้เรารู้นะว่าร่างกายของเราเป็นอย่างไรทำงานหนักได้มากน้อยแค่ไหน BioCharge มันวัดมาจากการนอนของเรา ความเครียดของเรา หัวใจของเราทำงานหนักน้อยแค่ไหน มากแค่ไหน รวมถึงเราออกกำลังกายหนักเบาแค่ไหน มันถูกเอามาคำนวณหมดเลยนะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่รู้จักตัวเองนะครับ แต่ผมว่า BioCharge ทำให้เรารู้จักตัวเองและร่างกายของเรามากยิ่งขึ้น